อะไรครับเนี่ย
จอนนี่ไอ้หลบได้หลบแบบดิจิตอล
เออเหี้ย
เฮ้ยอย่ามาแตะต้องกู ลงเงิน ไอ้
ทำไมต้องเดินแบบกอริลล่าวะ
ทานอส
ดูดิ ดูแบบกอริลล่า
เฮ้ย มาสู้กันไอ้
ไม่
อย่ามาขวางกูอย่ามาขวางกู
กูจะไม่ไปกูจะไม่ไป กูจะไม่ไปกูจะไม่ไป
มากับกูมากับกู เฮ้ยไอ้เจอรี่
มึงห้ามไป
จะจับขากูจะจับขากู เจอรี่ไอ้เจอรี่
อะไรเนี่ย
แกนะแก
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ไม่
ขอเสื้อกูละ
มาดา ตัวกระดิ่งดิ่งดิ่ง ทีนี้กูตกโคตรลงไปว่ะ มึงเห็นปากกวินไหมมึงเห็นปากกวินไหม
โอเค หายไปแล้ว
มันอยู่ตรงนี้
เอ้าหล่นลงไปแล้วเหรอ
มันอยู่ตรงนี้
ไอ้
ไอ้
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย มันต่อยกู
กูยืนอยู่นิ่งๆทำไมมึงตกเองอ่ะอ๋อ
อยากกวิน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 บาย
เรื่องว่างๆหน้าล็อบบี้ไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงเปิดใหม่ดิ
ไอ้
โอ้โห
ลงตาย ยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
โอเคโอเค ไป
โบดยา มาช่วยกูโบด ไม่ต้องมาช่วยกู
อะไร
ไม่นะ
อะไร
ว่ามึงเอาไอ้ถ้าไอ้แท่งยาวๆหย่อนลงมาหาคนนี้
อันไหนวะ
ไอ้ที่มันจะอยู่ตรงสระตรงสระชูอ่ะ
มัน ทำไมแท่งมันอ่อนจังวะ
โอ้กูกลับมาเกินใหม่แล้วหมด เฮ้ยตีใหญ่ ลงมาสิลงมาสิลงมาสิ
ไม่ลงหรอกเว้ยไม่ลงหรอกเว้ย
ไอ้
ไม่ลงหรอกเว้ยไม่ลงหรอกเว้ย
แกนะแก งั้นก็ถ้าไม่ตาย
เดลี่ไปทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ
อย่าจับท้องกูดิ
วิชาหายตัว
วิชา
โอ้ย
หลบหนี
ติดกูอยู่ไหนเนี่ย
โอ้เหี้ยกูจมน้ำตาย
วิชาหลบหนี
ไอเห็นตีงู
เอ้ยวิกวินหายไปไหน
จมน้ำตายจมน้ำตาย
พี่กวิน จมน้ำ
ไป
ไป
ติดติดติด
ลงมาแล้วสินะ
เงียบปิด
เจ้าอสูร
แกเป็นใครกันแน่ ข้าไม่ใช่ อสูรข้าเป็นผู้ชายสแตน
ถ้าเป็นฟูจิชิบ้านนี่โปเกมอนสตาร์เตอร์เจนเล่ยังไงล่ะ
หน้าอย่างหลอนเลยสัตว์
ลงไปซะ
ท้องโคตรหลอนเลยอ่ะ
ลงไปก็มีเปิดได้หน่อยก็มีเปิดได้
เหี้ย
กวิน
หายละ
กวิน อย่าเอียงหลังกูดิอย่าเอียงโอ้ยอะไรตกใส่หัวกู
นี่คือมันเป็นท่าของโจโจ้เว้ยดูดิ จับ เฮ้ยมึงจับหำโจเจอรี่มึงลวนลามเหรอ
จับเจอนี่
โอ้ยอะไรตกใส่หัวกูเนี่ย
ออฟเกเร
คม มาจับ
ไอ้เหี้ยกูเจ็บอีตกใส่หัวกูตลอดเลย
จับจับ จับเอา
เหี้ยอะไรไอ้
พี่โบทจะปรับตรงทำไมว่าคุณภาษาเลย ไปไหนไปไหนเยอะ
แน่จริงก็ตามไม่ทันสิ ไปเลยสแตนของฉันเจอรี่
เจอรี่
ไปเลยสแตนของฉันวิชิวันนี้
ต่อไปผู้ชายนี่มัน เป็นแบบนี้วะไอ้สัตว์ยังชอบเลย
อ้วนชิบหายเลย
เออไอ้เหี้ย หน้ามันอยู่ตรงพุงอ่ะ
เฮ้ยอะไรกัน
เอา
เจอรี่จัดการไปเลยสแตน
เอา โอ้ย เอาเหี้ยชิบหายแล้ว
ระบำบัมบัม
สุด
ฟาดด้วยถัง
ละ
ฟาด ฟาดฟาดไม่ได้มันมีคนจับ
คมมาเกาะเร็วคมมาเกาะกันเร็ว
เอาก่อนแล้วก่อนแล้ว
เอา
เอาเยอะ
อะไรครับเนี่ย
จะหนีไปไหน
เฮ้ยไม่ได้จะหนีแค่จะไปทำให้นี่เฉย
ตายอะไร
โอ้ยครับ
ไอ้ บอส ตัวไหนกัน
เออใครเข้ามา
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
กู
อ๋อพี่พล
มาแล้วงั้นเหรอ
คนหลุดไปยัง
กำลังเข้าสตรีม
อย่าจับกูดิ
กูมากวินกวิน
ไม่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 
โอ้ยเหี้ย
อย่านะ จะคุณเอ้ยบอสดึงกูขึ้นเอ้ยคมดึงกูขึ้นคม
โหลดเร็วไหมวะ
เนี่ยกูนั่งอยู่
เร็ว
เร็วอยู่คมดึงกูขึ้น เราอยากซื้อด้วย ไอ้บอส
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้บอส เดี๋ยวมือกู มือกู มือกู
ไอ้กเว้นก็
เจอรี่เอามันลงมาเอามันลงมาเอามันลงมา
เจอรี่
โอ้ย ไม่ได้
ไอ้นะเจอรี่
โอ้ยอยู่
เอามันลงมาเอามันลงมาเอามันลงมา
อยากอะไร
ไปขึ้นขึ้นขึ้น
เอามันลงมา ต้องลงไปกับฉัน ไป ลงมาซะดีๆ
เอ้ย
หนีแล้วทุกคนหนี
เอ้ยไปลงต้องลงเฮ้ยไปลงตรงนู้นดีกว่า
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
เอ้ยอย่ากอดิ เดี๋ยวพาไปสวรรค์
เฮ้ยไปไหนก่อน
ฉันจะพาเธอไปสวรรค์
ไอ้จำต่อไว้
<laughs>
หนีก็ต้องรีบหนี